อ๋อ ความยาวเท่าไหร่ประมาณสี่สิบ
ประมาณ สามสิบสามสามสิบเซนก็พอ มันถึงห้าสิบเซนแล้ว
ไหนดู ดูก่อน นี่ครับมาดู เขาเรียกอะไรไม่รู้ที่ดักปลา ที่ดักปลาช่อน ได้เฉพาะปลาช่อน
ปลาช่อนปลาดุก
ปลาช่อนปลาดุก มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ถ้าปลาขาวติดหมดเลยทุกปลาเลยอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ปลาช่อนอ่ะ
ตัวดักปลาภูมิปัญญาชาวบ้านครับ เดี๋ยวมาดู นี่ ข้างหน้ามันจะเป็นอย่างนี้ มองชัดไหมนี่ ข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้ ไอตัวที่เป็นฝอยๆนี่เอาไว้มัดกับไม้ ไม้ขัด ทำเป็นไม้ขัด มันเหมือนจันบ้านเราเนี่ยครับ แต่ว่าตัวนั้นของเรามันจะเป็นไม้ แต่ของเขาจะเป็น ไอตัวเทปรัดของนะครับ แบบนี้ ยาวความยาวประมาณสี่สิบเซน สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ประมาณสี่สิบเซน ถักก็จะประมาณนี้ ลอยลายถัก
เนี่ยที่ทำนาไอ้ทางบ้าน
ถักให้มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ
ปอนอ่ะ ตามตามไอ้ ลงลงน้ำอ่ะ
ต้องใช้อ่อนๆครับ ถ้าแข็งเนี่ยปลามันจะถอยได้ ถ้าอ่อนเนี่ยมันจะงอไปตามปลาใช่ไหมตา
ใช่
เนี่ย มันจะงออย่างเงี้ย มันจะงออย่างเงี้ย
อ่า
<laughs> ปลามันก็ไม่หลุด มันจะแน่นไปเรื่อยครับ เดี๋ยวจะลอง ลองดู เดี๋ยวต้องลองดู เดี๋ยวต้องมีลองบ้าง นี่ครับ ภูมิปัญญา ไอ้ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน เร็ว เร็ว สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
เอ๊ะ นักเรียน
<laughs>
ใช้ยาวไหมตาเส้นหนึ่ง
นะ
ยาวไหม
เส้นไหนเส้นนี้ครับ
เนี่ยใช่
ประมาณนี้
ประมาณเม็ด
ใช่ครับ
เม็ดหนึ่ง
ใช่
เอากี่เส้นทั้งหมดมาสาน
อันนี้ อันนี้สองเซน สองเซนแต่มันยาวแล้วก็หัก
อ่าอ่าอ่า
หักตรงกลางแล้วเอามีเส้นเส้นสั้นนี่เส้นสั้นเอามาเพิ่มข้างนะ
อ๋อ มาเพิ่มเป็นข้าง เป็นข้างอ๋อ
ใช่เออทั้งหมดมันมันห้าเส้น
ครับครับ
แล้วเอาลองไปดักปะ เอาเอาบาที่บ้านอ่ะ
เดี๋ยวไปดักที่บ้าน
อ่า
เดี๋ยวเอาลง เอาไปอันนึง
อืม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 เนาะเอานู่นเลยอ่ะ
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลองเอาไปใช้ดูอันนึง จะกลับบ้านเดี๋ยวไปลองดู
เนี่ยเราเหมือนเหมือนทำลงน้ำแบบนี้ใช่ป่ะ
ใช่
เราเอามาไม้สองอันใช่ป่ะนี่มาเสียบเออไม้ขัดสองข้างนี้มาเลย
ไม้ขัดเลยไม้ขัดแล้วเสียบ
เราอ่ะ อันนี้เรียกสายได้ไอ้สาย สายเมื่อมันมัดง่ายอ่ะ
อืม ครับ
มัดไอ้ ไม่ให้ไปไหนอ่ะ
มัดมัดมัดให้อยู่
มัดให้ยั่วมันต้องให้ไปอ่ะเวลาไปก็ไปไหนก็ไม่รอดแต่
อืม เหยื่อก็ไม่ อืม
มัน
แน่นแน่นไปเรื่อย
ใช่
อ๋อ เดี๋ยวจะลองเอาไปลองดู
เนี่ยอันนี้วางในรถเลย ถ้า ถ้าสายนี่มันสั้นอ่ะ มันตัดต่อตู้ไหนก็ได้
อืม
ไม่ต้องเรียก
ครับครับ
ตัดตัดต่อตู้ไหนก็ได้ เวลา ปูตัดอันนี้ขาดแล้วมันตัดอันนี้มา
เหมือนเดิม เอามาซ่อมเหมือนเดิม
ปะเออซูมซอม
อืม
ใช่ป่ะ
ครับ
อืมเอาเลย
เอาตัวนี้นะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวจะเอาไปลองดู เดี๋ยวจะลองไปลองใส่ที่บ้านดู
มีลองน้ำไหม
มี
ไปชนเยอะวะ
ก็เดี๋ยวนี้น้ำขึ้นน้ำไปกับน้ำหมด เดี๋ยวจะเอาไปลองดูที่สระ
อ๋อ อ๋อดูดูศีรษะเลย
ใช่ลองดูที่สระพ่อตา